ถ้าใครทายถูกนะครับว่ารถคันนี้ เป็นแบรนด์อะไรนะ แสดงว่าคุณเนี่ยเป็น เอฟ ซี ตัวจริง แต่ภายในคันนี้ขอบอกเลยนะครับ ออปชั่นเขาจัดมาให้แบบเต็มแน่นเอียดมาก มีอย่างเดียว เดี๋ยวผมบอกนะ ขาดอย่างเดียวแค่นั้นเอง อ่ะ มาที่คอนโซลก่อน แอร์แบ็กได้มาคู่หนึ่งด้านหน้านะครับ แล้วเลขไมล์ไมล์น้อยด้วย ห้าหมื่นเก้าพัน กิโล ดูพวงมาลัย multifunction เห็นไหม ซ้ายขวาครบเลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าด้วยกระจกไฟฟ้าได้มาสี่บาน ออโต้สี่บานนะ ว้าวไหม จอเนี่ยเป็นจอใหญ่ สิบสอง นิ้วได้ไหม ใหญ่มากนะครับ มีปุ่ม home ด้วย รองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อย ช่องแอร์สมบูรณ์หมด ไม่มีแตก ไม่ชำรุด กระจกมองหลังยังเป็นตัดแสงออโต้เลย ดูระบบเกียร์ออโต้ มีโหมดสปอร์ตด้วยนะครับ shift lock ก็มีมาให้ด้วย แอร์เย็นเจี๊ยบคันนี้ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ จัดให้เต็มระบบเหมือนกัน แต่เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำด้ายแดง ทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาด หน้าหลังสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลย อันนี้คือจุดอ่อน เบาะไม่ใช่ไฟฟ้า มาถึงตอนเนี้ยลูกค้าพอรู้ยังว่าคันนี้คือรุ่นอะไร เฉลยเลยแล้วกัน คันนี้ก็คือ เอ็ม จี Extender นั่นเอง ใครตอบถูกบ้าง สองจุดศูนย์ ออโต้ เครื่องยนต์ดีเซลปี สองพันยี่สิบ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daylight ให้ด้วยตัดหมอกให้คู่หนึ่ง ด้านข้างอัปเกรดล้อแม็ก ยี่สิบ นิ้ว ยางดันลอป กระจกมองข้างโครเมียม มีไฟเลี้ยว บันไดขึ้นลงซ้ายขวาอลูมิเนียม กันสาดสี่บาน มือเปิดโครเมียม กุญแจ keyless ระบบห้ามเบรกได้มา ดิสสี่ล้อ ฝาท้าย จัดเต็ม กล้องมองหลัง built-in โลโก้ เอ็ม จี กันชนเสริมท้าย มีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วย สอง จุด ส่วนบอดี้ด้านหน้าหมดห่วง แก้มซ้ายขวาไม่มีขยับ ได้โช้คค้ำฝากระโปรงมาด้วย แบตเตอรี่หลุม เอ็ม จี ตรงรุ่นโรงงาน อุปกรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้งาน รอยอาร์คห้างอยู่ครบทุกจุดทุกแหน่ง วินโค้ดที่เครื่องยังอยู่ด้วยนะ คันนี้ผ่อนชิวๆเลย เจ็ดพันสี่ร้อย ราคาก็ชิวด้วย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน